ทุกคนมาส่งน้องจันเจ้าแล้วนะคะ วันนี้ น้องจันเจ้ากินข้าวเหนียวหมูฝอยอีกแล้วค่ะ นะคะ ก็ ไม่ยอมขึ้นไปเรียนนะคะ บอกว่าหิวข้าวนะคะ ทุกคนก็ให้กินก่อนละกันนะคะ เช้าอยู่ ของชอบของเขานะคะ ทุกคนก็คือข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็หมูฝอยค่ะนะคะ มื้อเช้าค่ะ แต่ละวันก็กินไม่เหมือนกันหมูปิ้งมั่ง ขนมปังมั่งนะคะ ทุกคนแล้วแต่นะคะ วันนี้อยากกินหมูฝอย ก็ให้กินก่อนนะคะ เนี่ยก็นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ก่อน กินเร็วๆสิคะกินแบบ ว่องไวเดี๋ยว เขาขึ้นข้างบนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเลยเวลาทำกิจกรรมนะคะ วันนี้อนุญาตให้สายนิดนึงนะคะ ตอนนี้ 7:15ไม่ต้องไปอ่านหนังสือห้องสมุดโอเคไหม
หืม
โอเคไหมคะ
อะไรนะ
ไม่ต้องไปอ่านหนังสือนะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็ให้กินข้าวก่อนเธอกินข้าวช้าเธอก็อดอ่านไงคะ
หืมหืม
เธอต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเธอจะกินข้าวหรือว่าเธอจะไปอ่านหนังสือดีอ่ะ
หืม
ใช่ไหมคะ ต้องกินข้าวก่อน1 วันโอเคไหมพรุ่งนี้ค่อยมาแต่เช้าเอา
อืมก็ได้
ก็ได้นะ นี่ก็คือบรรยากาศที่โรงเรียนนะคะทุกคน แม่ๆก็ยังมาไม่ครบนะคะ อ่ะบ๊ายบายทุกคนสิคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ